สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก อันนี้พระเพิ่นสิผูกแขนให้มานาครับ <laughs> ได้ผูกแขน
อ่ะ ขวบค่ะ
มานามาทำบุญนะครับเด้อ ครับ ไป มานา ได้เนี่ยผูกแขนมาแล้วครับ เอาบุญมาฝากลุงป้าบ่เบิ่งดูพี่น้อง พี่น้องเรียบร้อยแล้วบ่ล่ะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว จน 9 โมงกว่าแล้วพี่น้อง หากันแล้วค่ะ หากันเพิ่งเสร็จ
อ่ะ น้องมานาเป็นจังไดมาทำบุญลูก
โอ้ย ดื้ออาละวาดทั้งวัดเลยพี่น้อง
โอ้
ฮ้องกากกาก ประจาหลักอายคน
เที่ยว
คนเขาเนี่ยมึงบัดคีบ
ได้ยินอยู่เสียง
พอจนว่าถ่ายคลิปก็บ่ได้เป็นถ่ายคลิป ต้องมานำกวดนำดึงเพิ่นอยู่หั่น
นั่งอยู่แหละ เขาบ่มาบอกกูนั่งอยู่นี่ เห็นแต่กำลังกันนะเพิ่นอยู่
อันพี่ตุ้นเฮาบายนี่ก่อน ขอให้เฮาเดินทางปลอดภัยมื้ออื่นนะครับเด้อ
มาแลงนี่ละค่ะ ออก
ออกมาแลงเลยบ่
แม่น
พี่น้องเอ้ย ออกมาแลงเลยครับ ครับ
เพิ่นเตรียมมาของเราตุนนะ
นี่นะครับ
ไปนี่ไปเอาเสื้อผ้า กูเตรียมไว้แล้ว
ครับ
ไป
เอาโอเค
ไปเอา
เอาบอกพี่น้องให้เดินทางปลอดภัย
เอา
ครับ
เดินทางปลอดภัยเลย
ครับ
ไปเลยครับ
เนี่ยครับ ใหญ่หัก โอเคแม่ละ
สวัสดีค่ะ
มานะ